สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสุดประหยัดใช้เงินวันละห้าสิบบาทผ่านไปสิบหกปีซื้อบ้านได้สามหลังเรียกได้ว่าการประหยัดอดออมเป็นเรื่องที่ดีแต่จะมีสักกี่คนที่จะมีวินัยมากพอที่จะหักห้ามใจเพื่อเป้าหมายอันสูงสุดได้แม้ว่าในประเทศญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่ค่าครองชีพสูงติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกรุงโตเกียวจากการสำรวจพบว่าค่าอาหารของชาวโตเกียวตกเฉลี่ยอย่างน้อยวันละเก้าร้อยเยนหรือประมาณสองร้อยหกสิบบาทแต่ถึงค่าครองชีพจะสูงแต่ระบบเศรษฐกิจก็ดีมากเช่นกันนั่นแสดงให้เห็นว่าชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยต้องประหยัดอดออมอย่างหนักและไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่กว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังอย่างเช่นหญิงสาวชาวไซตามะคนหนึ่งเธอได้มาออกรายการโทรทัศน์ครั้งแรกขณะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและได้เปิดเผยถึงเคล็ดลับการเก็บออมเงินจนสามารถซื้อบ้านหลังแรกได้ในวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีเธอเล่าว่าเมื่อตอนที่เธออายุ สิบแปด ปีได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ว่าจะซื้อบ้านให้ได้สามหลังก่อนอายุ สามสิบสี่ ปีและจะเกษียณตัวเองหลังจากนั้นแล้วเธอก็เริ่มทำตามความฝันด้วยการประหยัดอดออมอย่างหนักนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยเฉพาะค่าอาหารที่เป็นค่าใช้จ่ายหลักที่หนีไม่พ้นในแต่ละวันโดยเธอจะเลือกซื้ออาหารแบบเรียบง่ายและจะซื้อเมื่อมีการลดราคาแบบกระหน่ำเท่านั้นอาทิอาหารมื้อเช้าของเธอก็คือขนมปังกับเนยในมื้อกลางวันจะเป็นปลาแซลมอนย่างที่เธอทำมาจากบ้านส่วนมื้อเย็นจะเป็นอุด้งซองสำเร็จรูปและเติมผักนิดหน่อยที่ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตโดยในแต่ละวันเธอจะหมดเงินกับค่าอาหารเฉลี่ยเพียงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบสามเยนหรือประมาณสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเป็นเวลาต่อเนื่องกว่าสิบหกปีซึ่งไม่เพียงแค่ค่าอาหารค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเธอก็จะนำของที่คนอื่นไม่ใส่มาใส่หรือเฟอร์นิเจอร์ก็จะหยิบเอามาจากคนที่เขาทิ้งกันและจากการประหยัดอย่างหนักเธอก็สามารถทำความฝันเป็นจริงได้ด้วยการซื้อบ้านหลังแรกในราคาสิบล้านเยนหรือประมาณสองล้านเก้าแสนบาทด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากหน้าที่การงานของเธอที่มีรายได้กว่า สองแสนห้าหมื่นหกพัน เยนหรือประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเธอบอกว่าต้องการซื้อบ้านหลังอื่นเพิ่มเติมอีกและในวัย ยี่สิบเก้า ปีบ้านหลังที่สองของเธอก็ตามมาในราคา สิบแปด ล้านเยนหรือประมาณ ห้าล้านสองแสนบาทและหลังที่สามราคากว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเยนหรือประมาณ เจ็ดล้านแปดแสนบาทในวัย สามสิบสี่ ปีทั้งนี้ในปัจจุบันเธอก็เปรียบเสมือนเสือนอนกินและเกษียณตัวเองเรียบร้อยโดยรายรับส่วนหนึ่งได้มาจากการเก็บค่าเช่าบ้านตั้งแต่เธอได้บ้านหลังแรกเป็นจำนวนกว่า สามหมื่น เยนหรือประมาณ แปดพันแปดร้อย บาทในทุกๆเดือนอีกทั้งตอนนี้เธอยังแปลงบ้านพักส่วนหนึ่งให้เป็นคาเฟ่แมวจรจัดซึ่งถือว่าเป็นความฝันอย่างหนึ่งของเธอด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ